เป็นศิลปินเอ่อหลักของงาน
รู้สึกยังไงที่ได้เป็นศิลปินหลักของงานนี้
まあ、今回は、えーとまあ、
ถามมาเดี๋ยวพี่ถามใกล้ๆ
主役の、まあ、主役の、まあ、あの、えーと、まあ、シンガーとして、えーと、まあ、その感想を教えていただけますでしょうか。
はい、あのー日本では、えー今ツアー回ってるんですけど、まだこうライブがあるとこう声を出すことができなかったりっていうルールがあるんですけど、あのータイのえー方は、まあ、ルールを守ればあの声を出せたりとか、久しぶりにこう、に、さんねんぶりぐらいにこう歓声を僕自身いただいたりとかしたんで、すごく歌ってて気持ちよかったですし、あのタイのファンの人は、えー空港に出迎えに来てくれたりとか、すごくあのハートが熱いので、えーめちゃくちゃ楽しかったですし、えーまた来たいなと思いました。
ก็จะบอกว่าเอ่อครั้งนี้นะครับก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็คือว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตทัวร์ทั่วญี่ปุ่นอยู่นะครับหลายๆอย่างบางทีบางช่วงเนี่ยก็ยังไม่ได้เอ้ยยังทำไม่ได้นี่แต่มาไทยครั้งนี้เนี่ยแฟนๆชาวไทยเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยนะครับทำให้รู้สึกว่าอื้อหือมันมันเติมเต็มมันรู้สึกดีมากเลย แล้วก็รวมไปถึงแม้กระทั่งตอนที่สนามบินนะครับ ก็มีแฟนๆเนี่ยมารับถึงสนามบินเลยเนี่ยดีมากอยากมาอีกแน่นอนครับ
ถามที่สอง คำถามที่สอง
คำถามที่สอง
ก็สอง
อ๋ออ๋ออ๋อ えーと今回は、えーと、ความรู้สึกที่ได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยเนี่ยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมนะครับโอเคเนาะまあ今回は、えーとまあ、あのコンサートにまあライブに来てて緊張とかはしましたかね。
あのー俺なんか変わってるのかもしれないんですけど、どんな舞台でもどんな人の前でも全く緊張しなくて、
うん
あの昨日とかもあのテレビ番組生放送に出させてもらったりとかしたんですけど、あのもう歌ってたり、みんなの前にこうカメラ向けられてるのがすごく楽しいので、
うん
全然緊張せずに、もう本当めちゃくちゃ楽しかったです。
ถามว่าถ้าในเรื่องของความตื่นเต้นอะไรต่างๆนะครับยูยะบอกว่าไม่ตื่นเต้นเลยนะครับเป็นคนชอบเอ่อเรียกว่าพบปะผู้คนชอบออกกล้องเจอทีวีอย่างเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ไปรายการสดหลายรายการเลยนะก็เรียกว่าสนุกมากเลยไม่มีตื่นเต้นเลยครับ มาแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องการแสดงเอ่อเดี๋ยวนะครับ
แฟนแฟนคลับเราจะรวมตัวกันทำกิจกรรมให้เขา
เดี๋ยวถามเรื่องท่องเที่ยวกันแล้วกันนะครับรู้ว่ามาเมืองไทยมากถึงประมาณ ยี่สิบกว่าครั้งแล้วเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนที่ประทับใจนะครับโอเคมาเอโตにじゅっかい以上ということで、まあ、あのタイにあの来て、来てますので、えーとまあ、あの良かったあの観光地とか、えーとまた行きたいとか何かありますかね。
俺あのタイにはたくさん来させてもらってるんですけど、結構あのティーブイショーとかで来させてもらってるんですけど、バンコクは多分その半分かちょっとさん割よん割ぐらいで、他は、あの、タイの中でも、あの、プーケットとかパタヤみたいなところじゃなくて、
อืม อ๋อ
めちゃくちゃなんかまあ田舎というか、
อ๋อ 珍しいところうん
でも日本人が全然行かないような
อื
場所で、
ม
そう、現地の方と一緒に生活したりとか、
はいはい
そういう、あの、ロケで来てたりとかしてるので、
なるほど
ちょっと人とは違うと思うんですけど、
はい
でも、これは、あの、渋滞がすごいっていうこと以外は、
うんまあね
<laughs> バンコクめっちゃ好きだし、
うんうん
あと、あの、人も温かいし、ご飯も辛いものが大好きだからすごく美味しいし、
うんはい
あと、プライベートでゴルフとかも大好きなので、いいゴルフ場もたくさんあるし、
うん
いつもタイに来るといい思い出を作って帰ってます。
อืมคือต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับมาเมืองไทยยี่สิบกว่าครั้งแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็บางทีมาในพวกรายการทีวีโชว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในกรุงเทพเองเนี่ยก็คือแค่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วถามว่าเมืองที่ไปเนี่ยไม่ใช่เมืองหลักๆนะครับไม่ใช่พัทยาไม่ใช่ภูเก็ตอย่างนี้แต่ว่าเป็นเมืองที่แบบ local มากๆเลยแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตเอ่อเอ่ออยู่ร่วมกับคน local เลยนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบมากเลยแล้วจริงๆยูยะเองเนี่ยนะครับก็ชอบอาหารไทยชอบกินเผ็ดด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยส่วนตัวก็ชอบตีกอล์ฟนะครับก็เคยมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยก็สนุกกับกอล์ฟมากๆเลยเพราะฉะนั้นอยากมาเมืองไทยอีกแน่นอนครับ
ขอถามเพิ่มเติมได้ไหมคะอาหารไทยเมนูใหม่อัปเดตมีอะไรบ้าง
ได้ครับ อาหารไทยที่ชอบใช่ไหมคะอาหารมาあのอัปเดตใช่ไหมครับえっと好きなメニューは何ですかね。えっと
うん、あ、ご、ご飯
料料理はうんご飯ですね。はい。
ご飯が、
タイ料理。はいはい。
えっと、えっと、俺一番好きなのは、よく食べるのは、日本でもよく食べるんですけど、パッタイと
はい。うん。
カオマンガイ。
ผัดไทยกับข้าวมันไก่ 一番よく、うん。
このにこすごい好き。あと、チリソースを必ずタイからいっぱい買って帰って、日本の料理にタイのチリソースをかけて食べる。
普通に。อ๋อなるほど。週にに、さんかいくらいことにしてですね。คือนอกจากนี้นะครับยูยะเองเนี่ยก็ชอบที่เมื่อกี้บอกว่าเมนูที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือผัดไทยกับข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือชอบซอสพริกเนี่ยเวลามาทีไรก็จะซื้อซอสพริกเนี่ยกลับไปแล้วเวลาเอาไปทานกับนู่นนี่หลายอย่างมากเลยนะครับเรียกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็มีอย่างน้อย
これ大好き。そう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 。
สองสาม วันเลยที่จะรับประทานอาหารไทยครับอ๋อแล้วก็เรื่องทำสีผมแล้วกันเนาะโอเคโอเคえーとまああの髪の毛なんですけれどもいろいろまあ何回か、まあ、いろんな色あの変わったり
そう。はいはい。あ
すると思うんですけれども特別に、えーと髪の毛のケアするとかしますかね。
髪の毛のケア
うん、まあ、まあ、なんか
えっとね、
する必要はありますか？特に何とか。
えっと、結構、あの、専門的な話になるんだけど、
うん
まあ、俺結構ブロンドヘア
うん。
やることが多くて、今はピンクで、
うん。はい。はい。
あの、アルバムとか出させてもらってツアーも回ってるんだけど、
はい。はい。
それに、色によってケアは違うけど、
はい。
まあ、髪にダメージは入るから、
はい。
月にいっかいぐらいトリートメントは行くのと、
うん。
あとは、あの、ピンクの場合は、ピンク色が入るピンクシャンプーっていうのを使ってて、
なるほど。
で、金髪ブロンドヘアの時は、えっと、紫色のパープルの
うん。
シャンプーを使ってる、
うん。
色をコントロールして、
อ๋อ
やってると、みんなすごい綺麗に保てると思う。おすすめ。
なるほどในส่วนเรื่องของเส้นผมเนี่ยนะคะก็บอกว่าจริงๆก็ทำหลายสีมากอย่างถ้าสมมติว่าเอ่อถ้าเป็นอย่างสีชมพูอย่างเงี้ยปกติเนี่ยเรื่องการดูแลเส้นผมก่อนก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำทรีทเมนต์เนี่ยประมาณเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเอ่อทำผมเนี่ยอย่างเงี้ยสีชมพูเนี่ยนะครับเวลาสระผมเนี่ยก็จะใช้แชมพูที่ช่วยสระแล้วมันรักษาผมที่เป็นสีชมพูนะครับแต่ถ้าเป็นเอ่อสีบลอนด์เนี่ยก็จะใช้แชมพูที่มันเหมือนเป็นสีม่วงอะครับช่วยรักษาทำให้สีเนี่ยมัน control อยู่ได้นานนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของในเรื่องของเอ่อการทำสีผมครับ
จะมีโอกาสได้ได้ชมผลงานละครไหมคะเพราะว่าเขาห่างหายไปสักพักแล้ว
อ๋อห่างหายสักพักまあこれから、えっと、テレビドラマとかシリーズなどは、えっと、また、まあ、まあ、あの、やりたいんですが、また企画、そういう、
日本でタイ。
まあ、まあ、どちらでも、まあ、どっち、うん、日本でも、日本も、うん。
日本、日本、日本。日本は、え、えっと、自分のソロアーティストになってからは、
はい。
あんまりそのテレビというものは今出てはいないんですけど、
はい。
あの、東京以外のいろんなテレビには
はい。番組。
たくさん出させてもらったりとか、番組を持たせてもらったりしてるんですけど、
ああ、はい。
僕自身今、えー、にじゅうねんかん活動をしてて、
はい。
じゅうはちねんぐらいはずっとテレビにお世話になっていて、
うん。
にねんかんは今ずっとシンガ
はい。
ーに力入れてるんですけど、やっぱり、えーと、テレビで育って、
うん。
テレビのいろいろ今までお仕事してきた人にたくさん感謝もしてるし、
うん。うん。
恩返ししたい気持ちがあるので、もちろんオファーが来たら快く
うん。
自分が力になれるなら全力で出演しますし、
うん。
もちろんあの求めていただけるなら、もちろんそれはその時は
はい。
出るつもりです。
はい。ก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยอ่ะตั้งแต่เริ่มเป็นนักร้องมานะครับ แล้วก็เริ่มเข้าวงการมาเนี่ยปีนี้ก็ ยี่สิบ ปีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ในสมัยที่ยังอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยก็ประมาณ สิบแปด ปี แล้วตอนนี้ก็มาเป็น solo artist อยู่ สอง ปีถูกไหมครับช่วงมาเป็น solo artist แล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไปออกทีวงทีวีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแต่ช่วง สิบแปด ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เป็นอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยน่าจะไปบ่อยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเชื่อมั่นเลยว่าถ้าเกิดมี offer มาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากไปแน่นอนแล้วก็เมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าหมายถึงถ้าเป็นรายการที่ญี่ปุ่นนะครับมันก็จะมีรายการที่เป็นของคน local ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็ไปร่วมเป็นครั้งคราวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
あと、タイのば、もしタイの番組だったら、あの、昨日いろいろ出させてもらったように、誰とでも仲良くなれるし、
อืม
ノリで何とでもなるんで、言葉通じなくても、
อืม อืม
あの、いくらでも出ます。
แล้วก็ส่วนถ้าทีวีในประเทศไทยนะครับหมายถึงว่าอันเนี้ยอยากไปมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยไปเนี่ยถึงภาษาไทยเราจะไม่รู้นะแต่ว่าสนุกอ่ะเออคือไป enjoy กับช่องของของที่ไทยนะครับไป enjoy กับช่องของที่ไทยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับยังไงก็ถ้ามีเรียกว่าติดต่อมาได้เลยนะครับพร้อมไปเสมอสำหรับทีวีในประเทศไทยนะครับ
เป้าหมายในปีหน้าที่วางแผน
えっと、来年の目的は何がありますか？
自分の活動の
はい。
来年の活動の目的は、まあ、僕にとってすごく叶えたい夢っていうのはたくさんあるので、ここで話してたらもちろんキリはないんですけど、もちろんこのアーティストとしてこうやって久しぶりにあのタイに来させてもらったりとか、やっぱり自分の歌、日本の音楽っていうものをやっぱりもう一度アジアで注目されるものに持っていきたいなっていうのはあのありますし、
うん。うん。
プラスあの、まあ、日本の芸能界も含めていろんな人が一人でも多くの人が笑顔になるような、そんな活動をしてみんなと幸せになりたいなと思います。
ก็ในฐานะศิลปินเนี่ยนะครับ จริงๆก็มีความฝันมากมายไปหมดเลยนะครับคงถ้าบอกตรงนี้ก็คงจะกล่าวกันไม่หมดในวันนี้แน่นอนนะครับ แต่ก็อย่างน้อยเนี่ยจริงๆในฐานะที่เป็นศิลปินเนี่ยก็อยากที่จะนำความเป็นญี่ปุ่นนะครับนำไปสู่เอเชียก้าวออกไปในในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แล้วก็ในฐานะนักแสดงเองเนี่ยในฐานะเอ่อ artist เองเนี่ยก็อยากจะทำให้ผู้ที่รับชมหรือพวกทุกคนเนี่ยมีความสุขไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันนั่นเองครับ
มีอะไรไหมโอเคไหมเอาอะไรไหมโอเคแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอเคแล้ว
โอเคเนาะ
ฝากภาษาไทยทิ้งท้าย
อ่ะ 最後に、えーと、最後に、まあ、ちょっと簡単なあのタイ語言っていただけますか。
愛してるかな。
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
コンプラ
ผมผมรักคุณ
ผมรักคุณ
コンプラク
ผมรัก
yes
本当に最高でした。えー、ขอบคุณครับ コンブラク。
เอ้ย